เดินป่าตามธรรมชาติบ้านเรา ชมพันไม้ต่างๆ อันนี้เป็นสมุนไพร อีเท่าล้มลุก แก้ปวดแก้เมื่อยตามร่างกาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหุบเหวลงไปนะครับเนาะเป็นคลองน้ำเนาะ ก็จะเป็นส่วนแบ่งลงมาเนาะเป็นคลองน้ำลงไป ไม่ได้ไปสำรวจน่าจะมีอะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะ อันนี้ก็จะมีชาวบ้านมาตัดลักลอบตัดไม้นะครับ ไม้ประดู่ไม้พะยูงเนี่ยไม่เหลือนะครับ บรรยากาศคือร่มรื่นดีนะอันนี้เป็น ประเภทป่า ป่าเปื่อยเนาะ ต้นเปื่อยต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะอากาศก็ร่มรื่นดีแล้วก็มีพวกว่านต่างๆเกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นไม้แต้ไม้อะไร อันนี้เป็น ต้นมะค่านะ ไม้มะค่านะครับ อันนี้ดอกไม้ป่าสวยงามเนาะ เกิดตามโขดหินนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นว่านหางจอกนะครับ ทางนี้ก็จะลงไปที่ลำคลองเนาะ เดี๋ยวพาลงไปดูว่าจะมีอะไรบ้างนะ พาไปดู ป่าเนาะ ต้นไม้ใหญ่นะต้นนี้นะครับ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่น้องนะ นะครับเนาะ สองฝั่งสองข้างทางป่าก็ เต็มไปด้วย แมกไม้นานาพันธุ์นะมีต้นกล้วยไม้เกิดขึ้นนะครับเนาะ ชมบรรยากาศธรรมชาติบ้านเรา ตามหุบเขาลำคลองตามภูเขาเนาะ เส้นมาแต่หน้าผานี่ก็จะไปทะลุได้หลายทางนะ นะครับข้างล่างก็จะเป็นลำคลองเนาะ เส้นทางเดินป่าทางกันไฟนะ ก็จะเป็นเส้นทางของชาวบ้านหาของป่าบ้างเนาะ หาอยู่หากินกันไปตามประสาเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นโขดหินขึ้นไปเนาะ แถวนี้ไม่มีหน้าผานะก็จะมีเป็นโขดหินเล็กๆแล้วก็มีดอกไม้ป่าเกิดขึ้นนะ หน้าผาก็ อยู่ฝั่งทิศเหนือนะครับเนาะ เส้นทางเดินก็แถวนี้ก็จะขรุขระนะ ดอกไม้ป่าเกิดขึ้นดอกสีขาวนะ ดอกอย่างนี้ชอบเกิดตามลำห้วย ลำธารน้ำตก ดอกสีขาวสวยงามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นว่านต่างๆนะครับเกิดขึ้นเนาะเนี่ย เป็นว่านรู้จักใช้ก็เกิดประโยชน์แล้วก็มีมัน นะครับ